สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเดิมนะคะ กับช่องธรรมดี Channel นะคะ วันนี้ธรรมดี Channel มีข่าวดีมาแจ้งเพื่อนๆนะคะ ข่าวดีที่ว่าคือธรรมดี Channel ได้ทำการปั๊มเว็บ Like Share นะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ที่ผ่านมาเนาะ คือธรรมดี Channel ได้ทำการปั๊มนะคะ ตอนนี้เงินได้เข้าบัญชีธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆไปตรงที่กระเป๋าตังค์เลยนะ เดี๋ยวทำดี Channel จะพาไปดูยอดนะคะ แล้วก็คลิกไปที่บันทึกการถอนนะคะ ตรงนี้นะ ค่ะ ตอนนี้ธนาคารได้ขึ้นคำว่าธนาคารในการประมวลผลนะคะ หมายถึงเราคือรอรับเงินได้เลยนะคะทำดี Channel ได้ทำการถอนนะคะ ได้ทำการถอนตั้งแต่วันที่เก้านะคะ เวลานะคะ เวลา เวลาเที่ยงนะคะ เที่ยงสามนาทีหกวินาทีนะคะ ให้เพื่อนสังเกตตรงนี้นะคะ เห็นไหม อ่า นี่คือเป็นเวลาที่ธรรมดี Channel ได้ทำการถอนนะคะ เงินเข้านะคะ เงินเข้าวันนี้วันที่สิบนะคะ เงินเข้าวันนี้วันที่สิบ เวลานะคะ เวลาอยู่ที่ห้า อ่า ขออภัยค่ะ เวลาอยู่ที่สี่ทุ่มห้าสิบนาทีนะคะ เห็นไหม นี่จะเป็นวงเงินที่เข้าแล้วนะคะ เป็นของธนาคารออมสินนะคะ ได้เข้าไปที่เรียบร้อยแล้ว ห้าร้อยบาทนะคะ แอปนี้ถอนได้จริงนะคะ เพื่อนๆ เนาะ เราสามารถปั๊มแล้วก็ถอนได้นะคะ เพื่อนๆ อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ ทำดี Channel ใช้เวลานะคะ ประมาณนะคะ อ่า เกือบ เกือบสี่สิบชั่วโมงนะคะ ประมาณสามสิบกว่าชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ เนาะ ที่ทำดี Channel ทำการถอนนะคะ ก็สรุปนะคะ สรุปแอปนี้ปั๊มจ่ายจริงนะคะ เพื่อนๆ เนาะ แล้วก็ทำการปั๊มกันเลยนะคะ การปั๊มก็คือให้เรานำคำเชิญลิงก์ของเราตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ไปวางในไลน์นะคะ ไปแปะไว้ในไลน์แล้วก็ทำการปั๊มนะคะ ก็คือด้วยการสมัครเบอร์มั่วนะคะ ลงไปนะคะ เราก็จะได้เคสหนึ่งก็คือจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองศูนย์ สตางค์นะคะ อืม เราก็จะได้หนึ่ง หนึ่งบาทกับอีกยี่สิบสตางค์นั่นแหละ ที่เราจะได้เงินนะคะ แล้วก็ทำภารกิจให้ครบสามภารกิจด้วยนะคะ เราถึงจะได้เงินนะ อย่าลืมปั๊มกันนะคะเพื่อนๆ เขายังจ่ายนะคะ เราอย่าปล่อยให้เขาโกงเรา เราต้องมีเหลี่ยมกับเขาบ้างนะคะ แอปพวกนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ